เหตุการณ์ในชีวิตของตัวเองนะครับที่ เดี๋ยววันหลังจะมาเล่าให้ฟังยาวๆเลยนะครับว่าทำไมเป็นอะไรยังไงทำไมถึงได้มีความเชื่อขนาดนี้ทำไมถึงได้ เชื่อมั่นเรื่องของการทำบุญเรื่องของการนั่งสมาธิทำไมถึงเชื่อได้ขนาดนี้นะครับอาจารย์ชัดจะบอกเลยว่า มันเกิดปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับชีวิตอาจารย์ชัดเนี่ยหลายครั้งมากๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการ ทำสมาธิและอุทิศบุญกุศล เกี่ยวปาฏิหาริย์นะ ในชีวิตอาจารย์ชัดเนี่ยไม่ได้เป็นปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นจากแค่การบูชาอย่างเดียวแต่เกิดจากปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นจากการที่หลับตาและอุทิศบุญกุศลแบบนี้หลายครั้งมากนะครับจนมีครั้งล่าสุดเนี่ยนะครับอาจารย์ชัดไปไหว้ ศาลหลักเมือง ที่ที่หนึ่งจังหวัดหนึ่งนะครับถ้าแฟนเพจติดตามกันเป็นประจำจะทราบเลยนะครับว่าอาจารย์ชัดไปไหว้ศาลหลักเมือง ล่าสุดที่จังหวัดไหนนะครับนะเดี๋ยววันหลังจะมาเฉลยนะเดี๋ยววันหลังจะมาเฉลย โอ้ยเบลเยียมน่าจะไม่มีศาลหลักเมืองนะครับเราก็ไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะครับที่อยู่ในประเทศนั้นๆนะครับนะบางทีอ่ะนะครับ การที่เราอยู่แล้วเราไม่ลบหลู่มันก็เป็นเรื่องที่ดีนะอย่างที่บอกอ่ะ อาจารย์ท่านก็ไปไหว้ใน ศาลหลักเมืองนะครับจังหวัดหนึ่ง นะครับแล้วอาจารย์ชัดก็ตั้งจิตอธิษฐานนะครับอุทิศบุญกุศล แบบยังไม่ขออะไรเลยนะครับ อุทิศบุญกุศลถวายแบบยังไม่ขออะไรเลย นะครับถวายบุญด้วยใจที่บริสุทธิ์นะครับถวายบุญด้วยจิตที่บริสุทธิ์ของตัวเราเนี่ย พอไปถึงศาลหลักเมืองอาจารย์ชัดก็ตั้งจิตถวายบุญกุศลที่เรามีเนี่ยนะครับถวายเป็นบุญบูชา ต่อเจ้า นะ ต่อเจ้าที่เจ้าทางนะศาลหลักเมืองนะครับ นะเจ้าเมืองแล้วกันเนาะเรียกว่าเจ้าเมืองนะเจ้าเมืองในอดีตชาตินะอาจารย์ชัดก็ อุทิศบุญกุศลให้กับศาลหลักเมือง นะครับ และอาจารย์ชัดก็ตั้งจิตนะครับก่อนที่จะตั้งจิตอธิษฐานนะอาจารย์ชัดนะ ตั้งจิตถวายท่านถวายบุญโดยที่เราบริสุทธิ์จริงๆครับไม่ได้ถวายเพื่อที่จะแบบขอแบบอะไรที่มันใหญ่โตเลยนะครับก็ตั้งจิตถวายท่าน นะครับด้วยความศรัทธาที่เราไป เราก็ตั้งจิตถวายท่านนะครับแล้วเราก็หลังจากที่เราตั้งจิตถวายท่านเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ทำสมาธิของเราเนี่ยนะครับให้เราเนี่ยรู้สติกับตัวเองเสร็จปุ๊บเราก็เอ่ยกล่าวกับตัวเองกับจิตของเราเนี่ยนะครับต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณเบื้องหน้านะครับว่าศาลหลักเมือง ด้วยบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำถวายนี้ข้าพเจ้าขอตึ๊ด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 นะครับนะ ที่ขอนะครับ ให้จงสำเร็จ โดยเร็ววันฉับพลันทันใดรวดเร็วทันใจ นะครับ ด้วยเทิน อาจารย์ชัดก็ทำแบบนั้นเสร็จปุ๊บนะ มีหลายคนจำได้นะมีหลายคนจำได้ พออธิษฐานเสร็จนะครับ รู้ไหมครับว่าตั้งแต่ที่เราตั้งจิตอธิษฐานเสร็จปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เราขอเนี่ยนะครับ สิ่งที่เราขอนะ เหมือนขับรถตามเรามาเลยอ่ะ สิ่งที่เราขอนะครับสิ่งที่เราขอณวันนั้นนะครับณวันที่เราไปไหว้ศาลหลักเมืองเฉลยแล้วกันเนาะแฟนเพจหลายคนจำได้ ศาลหลักเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะ ตั้งแต่ที่อาจารย์ชัดไปไหว้ศาลหลักเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดอาจารย์ชัดขอเรื่องนึงนะครับขอเรื่องนึงนะ ขอเรื่องนึงนะครับขอในที่ศาลหลักเมือง เหมือนมากับอาจารย์ชัดเลยอะครับเหมือนความสำเร็จนะมันนั่งรถมาด้วยกันเลยครับ เราถวายบุญทำบุญปุ๊บ ความสำเร็จเนี่ยเหมือนขึ้นรถตามกลับกรุงเทพมาด้วยเลยอะครับ เหมือนได้ทันทีนะตอนนั้นเลยพูดตรงๆกับแฟนเพจเลยแฟนเพจที่ดูกันอยู่ประจำนะแฟนเพจรู้ว่าอาจารย์ชัดไปไหว้ศาลหลักเมืองประจำจังหวัดร้อยเอ็ดมานะครับอาจารย์ชัดขอมาเรื่องหนึ่งนะครับขอมาเรื่องหนึ่งนะครับเดี๋ยววันหลังจะมาบอกว่าเรื่องอะไรนะครับเหมือนเดี๋ยววันหลังจะมาบอกว่าเรื่องอะไร อย่าคิดว่าเป็นเรื่องงมงายครับเราคิดว่ามันเป็นเรื่องที่เราทำแล้วเราสบายใจแค่นั้นเอง ถ้าเรามองว่าเป็นเรื่องงมงายนะครับไหว้เจ้าไหว้สิ่งที่มองไม่เห็นแล้วเป็นเรื่องงมงายก็มันทำให้เราไม่มีความสุขอะเนาะถ้าเรามองว่าเป็นงมงายมันก็เราก็ไม่มีความสุขเองอะเท่านั้นเองแต่ถ้าเรามองว่าเอ้ยทำแล้วเราสบายใจ มันก็เป็นความสุขของเราถูกไหม เราไปทำแล้วเราสบายใจนั่นคือความสุข